เจียวไข่ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ หั่นเห็ดเข็มทองให้สั้นๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในไข่ตีไข่ ปรุงแบบไข่เจียวเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทอด ถ้าชอบน้ำมันมากๆก็ใส่ได้นะคะ อันนี้พี่เก๋ชอบน้ำมันน้อยๆก็เลย ใส่นิดเดียว แต่เราใช้กระทะที่มันไม่ติดนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวข้างล่างมันไหม้ ค่อยๆให้มันสุก เพราะอันนี้แบบว่าใส่ไข่เยอะแล้วก็เห็ดเข็มทองเยอะด้วย ไข่ประมาณ6ลูกเลยนะคะ ค่อยๆกลับ แล้วให้มันค่อยๆสุกไปนะคะไฟไม่ต้องแรง เพราะว่าเดี๋ยวข้างในมันไม่สุกนะคะ ถ้าข้างในไม่สุกมันจะเป็นน้ำเละๆ จะไม่อร่อย ต้องใจเย็นๆนะคะ ไข่เจียวใส่เห็ดนางฟ้า เอ้ยไม่ใช่เห็ดเข็มทองค่ะ <laughs> พูดไปเรื่อย เนี่ยค่ะ คอยกลับไปกลับมาให้มันสุกข้างในลองจิ้มดูถ้ามันไม่เละไม่เป็นเละๆก็แสดงว่าสุกนะคะ เราก็ควรจะให้มันสุกๆนะคะ ไม่งั้นไม่สุกแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไข่เจียวใส่เห็ดเข็มทองเนี่ยอร่อยดีนะคะ ทานกับน้ำพริกทานกับอะไรก็ได้ทำแบบทานเล่นก็ได้นะคะ มันอร่อย ทานง่ายๆ มันจะคล้ายๆไข่เจียวปูเลยนะคะ ลองดู ถ้า สำหรับคนที่ชอบไข่เจียวนะคะ บางท่านเขาก็จะเอาไข่ เอาเต้าหู้ไข่นะคะ บีบใส่ลงไปด้วย แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปด้วย แล้วก็ตีด้วยกัน แล้วก็ไปทอดไข่เจียวแบบเนี้ย ก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะ ลองทำดู ไข่เจียวใส่เห็ดเข็มทอง แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่เนี่ย ใช้เราก็ตัดปากที่มันเล็กๆอ่ะ แล้วก็บีบลงไปเลย มันก็จะ เราก็ตีให้มันข้นๆรวมลงไปกับไข่เจียวเนี่ย พอไปทอดแล้วมันจะอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูได้นะคะ ไข่เจียวใส่เห็ดเข็มทองแล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ด้วยก็อร่อย เป็นอะไรที่น่าทานนะคะ เพราะพี่เก๋ทำบ่อย ถ้าสายแม่ครัวก็ต้องลองนะคะ ลองหลายๆแบบ จะได้ไม่เบื่ออาหารนะคะ อันนี้เด็กๆก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ จิ้มกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกเผา น้ำพริกตาแดงอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยนะคะ ได้ทานเห็ดไปด้วย อร่อยมาก ถ้าเราดูแล้วข้างในมันสุกแล้วเราก็ตักขึ้นใส่จานได้เลยนะคะ เนี่ย ก็ตักใส่จาน ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ อร่อย พี่เก๋ชอบทาน ทานเล่นๆก็ได้นะคะ